สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงในช่วงข้าวแรงช่วงห้าโมงแรงพี่น้อง บรรยากาศห้าโมงแรง นี่คือหน้างาน พื้นที่ก็อยากจำกัดอยู่จักหน่อย เมื่อนี้อยู่วัดพระโรจน์ครับพี่น้องครับวัดพระโรจน์ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านไหนแม่
บ้านเสาดี
เต้ไกลจากนี้บ่
บ้านเสาดี ได้ยินไกลปานใดก็มา
อ๋อ เต้ <laughs> อ่าดีแล้วดีแล้ว
มัก
อืมอืมอืม พื้นที่มื้อนี้ขี้ดินทราย ไงเบิ่งบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ โอ้ย ขี้ดินทรายฟกซะแม่ล่ะ ศาสตร์กำลังทยอยมา กะบ่ทันหลายปานใด มื้อนี้ปิดวิกบ่รู้จะว่าบัตรเท่าไหร่พี่น้องยังบ่ทันรู้เลย เวทีตอนนี้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นั่น ทยอยมาแล้วพี่น้องทยอยมาแล้ว น่าจะไงน่าดูว่าฉัน มันไงอยู่แล้วดินอย่างนี้ <laughs> ดินแนวนี้มันไงอยู่แล้วแหละ <laughs> ไงอยู่แล้ว คือว่าน้ำมันหดเนาะเนี่ย
เอาสองต่อก็ได้ เอาเอามาตรงนี้ด้วย ของน้องมาเฟีย ของน้องมาเฟียครับ
อืม ไปเสนามัน
ต่อไปทางนู้นเลย
เอาโอ้ยเอาเส้นแซ่บครับเส้นแซ่บ <laughs> มาจากบ้านไหนเนาะนี่เนาะ ไก่บ่หัน ไก่บ่
ไก่เดี๋ยวปีปีเจ็ด
แล้วเจ้าก็สิได้ไปล่ำอยู่หรอก
เจ้
เจ็ด
คอยจ้าง
จ้างไปแล้ว
ปีเจ็ดสิบ
ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
พ่อใหญ่แหลมมาเจ้าอย่าเฝ้าเป็นหยังเด้อพ่อใหญ่แหลมมาบ้านคอยซะก่อน
เออ
ใจอยู่
อยู่ดีมีแห้งเนาะแม่เนาะ
มันได้มาล่ำ
แม่นแม่น
มากินข้าวนะ
เอาเลยครับเอาเลยนี่แหละเขาเอิ้นว่ามาเบิ่งหมอลำนี่มากินข้าวอยู่หน้าเวทีนี่สุดยอดเลยดิ สมัยตะกี้จังซี่น่ะ
ย่านจะบ่ได้มา
ตำหู แต่
ย่านแต่บ่ได้ปูสาดหน้าฮ้าน
ย่านบ่ได้นั่งหน้า เขาว่าฝนตกห้ำหัวมันนี่แม่
เออ
ห้ำกับห้ำโลดบ่ได้ย่านคันอยู่ก็เตรียมมาแล้วพุ่น
อืม เนาะ
เออตกห้ำเฮากับเขาห่มตัวเฮาบ่เป็นบาตากฝนตัว
เนาะ
ฝนเช้าก็จังมาเบิ่งใหม่
อืมว่าคัก
แม่น
อืม
ๆมาเด้อกินข้าว
เอิ้นอิหยังกับแม่นี่
ฮะ
คันหยังก็
<laughs> ลมบ่ขะโยงบ่
คันโย
คันยูเอามานำเห็นบ่
<laughs> เอาบ่ได้ว่าลมเด่น
อืมคันยูบ้านข้อยเอิ้นคันยู
เออ
โอ้ลมนี่เอิ้นคันโย
บ้านข่อยน่ะจ้างหมู่เจ้าแล้วปีเจ็ดศูนย์
บ้านหยังก็คือ
มันเสาลีกเสาลีก
บ้านเสาลีก
ปีวังหันนั่นเดือนมีนานั่นสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ๋อ
มวน
อืมอืมปีนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ปีเจ็ดสิบนี่
ปีหน้านก
เฮ็ดสิ
เอาโอเค
ปีหน้าโน่
พงศกร
โอเค
ว่าสิเอามันบ่ได้ปีวังหัน
อืมอืมอืม
ทีมงานเนาะ
คณะหมู่เจ้า
อืมอืม
โอ้ยบ่แล้วล่ะเนาะกลางเวทีแซวผู้สาว
บ่แล้วง่ายดอก
ผู้สาวก็มานั่ง
ผู้สาวก็มานาย เอาขอนเต็งไว้
มีผู้สาวผู้เดียวพอได้แซว
เออ
บ่แล้วง่ายดอกพูด
นี่มามากินน้ำกัน
เอาเลยครับเชิญแซ่บเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซวผู้สาวอยู่หั่น มีแต่ผู้ว่าลูกสองเลย
โอ้สิ สิบ่ไงบ่เนาะ
ตกเด้อล่ะเด้อตกเด้อจับดีๆเด้อ
เป็นตาไงเนาะ
แนมแต่ผู้สาวติ
เออ
เอาก็เจ้าสิเต้นไงบ่ได้
ไปอิหยัง ไปสั้นเหล่าเนาะ เต้นอยู่เวทีทั้งเทิง
อืม
แมน
เนี่ยเขาเจ้าก็มาปูคือกันตัว
เพิ่นน่าเสือน้ำ
มาคือกันล่ะกำลังทยอยมาพุ่นน่ะ
อืมเขาเจ้าก็มาปูคือกันนั่นล่ะ
แมน มาอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่คือบ้านข่อย
เด้
บ้านข่อยนั่นเต็มแล้วเตียง
อืม
พ่อใหญ่อันตุ้ยนั่นเนาะ หวน
เจ้าที่ได้เที่ยงพุ่น
พ่อใหญ่ตุ้ยนักสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์นั่นแน่
ตะกี้เห็น กินข้าวหน้าเวทีเนาะตำบักหุ่งตะกี้มันคือหอมจังแม่
แซ่บ
ซุมื้อนี้บ่ถือกินแล้ว
บ่กล้ากินดอกแต่มันคงย่านข้านเขาห้องน้ำ
เนาะ
อยากเจ็บท้อง
อืม
ซุมื้อนี้ตำบักหุ่งบ่ถือกินเลย
บ่
ถ้าบ่อยู่ใกล้
ปลาแดกบ่คือปลาแดกบ้านเฮาแต่กี้
อืม
แต่เขาเจ้าปรุง
แม่น
มันมันบ่นั่นตะกี้
ตะกี้ตำอยู่พุ่นนั่งอยู่นี่ก็ถือกินเด้
ปลาปลาแดกตะกี้มันเหม็น
มันหอม
แต่มันคงแซ่บ
มันตวงปลาแดกตวง
มันหอมนั่นเด้
คือมื้อนี้มีแต่ปลาแดกต้มบ่มีได้กินดอก
เออ เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอมันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
พี่น้องก็ได้ เออจังมักบ่มักก็มากินข้าวหน้าเวที
เออแซ่บ
ข่อยไปตั้งแต่ข้าวสาวหน่อยอันแต่อุ๋งอิงมาตั้งอิดพุ่น